ขอบคุณ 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 หุ้นส่วนมหาเศรษฐีร้อยล้านทั้งหลาย ที่มาสนับสนุน ดูแลอุปถัมภ์ตลอดเส้นทางเดินบนโลกมนุษย์แห่งนี้ ไม่ว่าฉันจะทำอะไร จะมีแต่มหาเศรษฐีเท่านั้น ที่กระวีกระวาด กระตือรือร้น มือซ้ายมือขวา มาปรนนิบัติ มาสนับสนุนฉัน มาอุปถัมภ์ นำเงิน นำทอง มากองตรงหน้าให้ฉันทันทีเสมอ ทั้งอาหารคาวหวานปลาปิ้ง อาหารอันโอชะต่างๆ ล้วนแต่ถูกเสิร์ฟ พร้อมความรัก ความปรารถนาดี ความเมตตา ดุจดังฉัน เป็นองค์จักรพรรดินี โลกมนุษย์แห่งนี้ ช่างงดงาม สนุกสนาน สวยงามยิ่งนัก ฉันเดินทางท่องเที่ยว ท่องโลกกว้าง พร้อมกับมีชีวิตระดับจิต วี ไอ พี ฉันถูกรายล้อมไปด้วยโลกแห่งจักรวาล ต้นไม้ ใบหญ้า ธาตุดั้งเดิมแท้ คลื่นพลังงานที่คอยส่องแสง ทอประกาย ถูกส่งคลื่นมาแตะที่เนื้อตัวของฉันตลอดเวลา ฉันคือแม่เหล็กทองคำขนาดใหญ่ ที่คลื่นพลังงานของธาตุเดิมแท้ ของใครมากระทบ จะถูกฉันดึงดูดมาทันที ฉันคือจุดศูนย์กลางของจำนวนเงินอันมหาศาลตักไม่พร่อง สมบัติคลังโลกกรุแตก เนื้อตัวของฉันเป็นทองคำ ฝังเพชรขนาดมหึมา มีพลังงานสูงระดับริกเตอร์ปลอดแตก ฉันมักถูกปรนนิบัติด้วยรถทองคำจากผู้คนมหาเศรษฐีหมื่นล้าน พวกเขาทยอยมาสนับสนุน มาปรนนิบัติให้ฉันสะดวกสบายเสมอ ขอบคุณโลกใบนี้ ที่แสนงดงามเหลือเกิน ฉันถูกรายล้อมไปด้วยความรัก ฉันถูกโอบกอดไปด้วยความรัก ด้วยพลังงานที่บริสุทธิ์ ฉันคือความโชคดี ฉันคือความรักแท้ ฉันคือจักรวาลดวงใหญ่ ฉันรักตัวเองบนโลกมนุษย์นี้เหลือเกิน ฉันมาเยี่ยมโลกใบนี้ แปดสิบ ปี เป็นเรื่องราวที่มีทั้ง เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย สนุก ปนความทุกข์ บางครั้งฉันก็คิดว่าตัวฉันเป็นมนุษย์จริงๆ โลกมนุษย์แห่งนี้ เป็นที่สนุกสุดๆ ก่อนที่ฉันจะจากโลกใบนี้ไป ฉันได้ทิ้งของขวัญไว้ให้พี่น้องของฉันบนโลกใบนี้ ฉันได้สร้างตำนาน ฉันสร้างลูกหลาน เพื่อตอบแทนโลกใบนี้ ยามฉันไม่อยู่แล้ว ฉันได้สร้างครอบครัว สร้างสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้ลูกหลานของฉันได้ประพฤติปฏิบัติดี และได้ตอบแทนโลกใบนี้ ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันมีความสุข ฉันมีแต่รอยยิ้มให้กับทุกคน ฉันขอขอบคุณมากๆนะโลกใบนี้ ท่านกับเรา คือเพื่อนรักต่อกัน คือพี่น้องกัน คือพ่อแม่โลก จักรวาลใบนี้ต่อกัน หากเราไม่อยู่แล้ว ขอให้ท่านได้โปรดเมตตาบุตรหลานของเราด้วย ให้พวกเขาเจริญเติบโต มีคุณค่า และสร้างโลกใบนี้ ให้กลับมางดงาม สวยงามดังเดิมด้วยเถิดนะ ขอท่านได้โปรดเมตตา ช่วยบอกพวกเขา ให้เติบโตด้วยนะท่าน ขอบคุณความรักที่ถูกรายล้อม จากบุคคลรอบๆข้าง เต็มเปี่ยมล้น ทุกคนเป็นมิตรกับฉัน ทุกคนปรารถนาดีต่อฉันเสมอ ทุกคนมาเพื่อช่วยยกระดับตัวตนของฉัน มาช่วยฉันให้มีจิตใจที่สูงส่ง จิต วี ไอ พี มาขัดเกลา เพื่อช่วยให้ฉันได้จำตัวตนที่แท้จริงของฉัน ทำให้ฉัน กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ กล้าลงมือทำ ทำให้ฉันได้ยกระดับตัวตนจิตวิญญาณที่สูงขึ้น ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณอีกครั้ง ฉันขออวยพรให้พวกเขาจงมีแต่ความสุขตลอดไป โชคดี ร่ำรวย เป็นเศรษฐีบนโลกมนุษย์ มีจิตชีวิต วี ไอ พี เหมือนฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะ ขอบคุณครอบครัวที่ฉันได้ลงมาอยู่กับพวกเขาเหล่านั้น พวกเขาเป็นครอบครัว เป็นพ่อ เป็นแม่ ที่น่ารัก เป็นพี่น้องที่รักฉัน ดูแลฉัน ให้ฉันมีชีวิต วี ไอ พี ฉันขอขอบคุณทุกประการ พวกเขายินดีต้อนรับฉันเสมอ ขอบคุณโลกใบนี้ ช่างงดงามกับฉันยิ่งนัก กอด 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 ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะ รัก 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 รักนะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ